หมอนทองก็เริ่มมาแล้วนะครับผม มาเต็มกิ่งอยู่ครับต้นนี้ ก็จะเริ่มเริ่มทยอยออกมานะครับ ก็มีบางต้นก็ยัง มาน้อยนะหรือบางต้นก็ยังไม่มาเหมือนกันนะครับผม ใจเย็นๆนะเพราะว่ายังไงอากาศปีนี้น่าจะ โอเคแล้วล่ะนะครับ หลังจากที่โดนฝนกลั่นแกล้งมา นานแสนนานทีเดียวนะครับ ปีนี้ช่วงนี้ก็ หลายๆส่วนก็ ให้เห็นดอกกันเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็เริ่มให้น้ำนะครับ เริ่มให้น้ำทุเรียนแล้วครับ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be.